สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ก็นำทีมนะคะน้องๆจากซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะคะ
The Rebound
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ คือซีรีส์เรื่องนี้เราซุ่มทำกันมาอย่างยาวนาน แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่นะฮะจะได้ออกสู่สายตาประชาชนนะ
อ่า
จะได้ออกสู่สายตาแฟนๆของมินปิงนะของน้ำมนต์ของแฟรงค์ของทุกๆคนก็เลยตื่นเต้นนะฮะแต่ก็มั่นใจนะฮะมั่นใจว่าซีรีส์ The Rebound เกมนี้เพื่อนายเนี่ยจะต้องโดนใจทุกคนแน่นอนเพราะเรามั่นใจในทั้งคุณภาพนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเราเนี่ยจัดเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ปังๆค่ะ
เอ
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเดี๋ยวให้พี่โยเล่าดีกว่าพี่โยเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้ค่ะ
ครับ เรื่องนี้นะครับคือพี่โยกับพี่กอฟมาเป็น Executive Producer นะครับก็ขอบคุณวิวOriginal นะครับที่มอบหมายให้ทาง Audis นะครับเป็นผู้ผลิตเรื่องนี้ คือเรื่องนี้ตั้งต้นเป็นวายที่เป็น Original นะครับคือไม่มีบทมาก่อน แล้วก็เกิดจากไอเดียของทางวิวอยากทำซีรีส์วายที่แตกต่างไปจากวายทั่วไป ก็มีการตั้งต้นว่าอยากทำซีรีส์วายที่เป็นบาสเป็นตัวตั้งต้นว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของทีมบาสโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับ ซึ่งนำโดยกัปตันเซน
ปิง กัปตันเซนกัปตันเซน
กัปตันเซนคือน้องปิงเนี่ยนะครับ ก็กำลังจะถูกยุบชมรมภายใน1 ปี แล้วก็สถานการณ์คือเขาต้องทำชมรมนี้ให้เข้ารอบให้ได้ เพื่อที่ว่าจะทำให้ชมรมนี้ได้อยู่ต่อ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ตัวกัปตันเซนเนี่ยต้องไปหาทีมมาร่วมทีมกัน แล้วก็ต้องหาโค้ชที่อาจจะต้องเก่งมาก ซึ่งก็คือได้โค้ชมาก่อนนะก็คือได้พี่ชินชินวุฒิเนี่ยนะครับ
พี่ชิน
ซึ่งเป็นอดีตแชมป์บาสเก่า แล้วก็ ที่หันหลังให้กับวงการบาสไปแล้วด้วยปมอะไรบางอย่าง แล้วก็ไปควานหาคนที่เป็น ตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง PM
ไม่ใช่ PF
อ๋อ PF เขียนบทเอง
เป็น power forward
เขียนบทเอง PF คือ power forward คือคนที่สามารถที่จะเก่งตำแหน่ง rebound ก็คือตำแหน่งที่จะแบบว่าเปลี่ยนแต้มหรือเปลี่ยนเกมได้นะครับ ก็คือจะเป็นน้องริวนั่นเองนะคะก็คือเล่นโดยน้องมีนนั่นเองที่เข้ามาร่วมทีม แต่ในเกมการแข่งขันเนี้ยมันดันมีความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนที่มีเบื้องหลังอะไรกันมาก่อน
จบแล้วได้ EP แรกจบแล้วฮะ
น้องมีนน้องปิงไหม
ครับผม ครับ
ครับผมก็
ริวกับเซน
ครับก็รู้สึก
แล้วบทเป็นอะไรแล้ว
ผมปิงนะครับแล้วแบบเป็นเซนนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่มีนเป็นเรื่องที่สามนะครับ ก็ คือ เรื่องที่สามก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ แต่เรื่องเนี้ยแบบว่าคุณปิงจะแบบว่ามีความโตขึ้นไปอีกนะว่าแบบว่าเป็นกัปตันเลยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นแล้วเหมือนแบบกัปตันขนาดไหนเลยก็ไม่รู้ว่าจะเขินตัวเองขนาดไหนหรือเปล่าแต่ก็พยายามแบบว่าเป็นกัปตันที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ ฝากด้วยครับ
ครับผม น้องมีนนะครับผมรับบทเป็นวิวครับผมก็เป็นนักบาสที่เคยร่วมทีมกันมาก่อน แล้วก็ออกไปเพราะมีปัญหาบางอย่างครับผมเลยทำให้ต้องออกจากทีมเรียนครับผมแล้วก็ได้กลับมาเล่นกับทีมเรียนอีกครั้งแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับผมแล้วก็จริงๆมีเป็น part แบบเป็นพี่ชายด้วยคือพี่น้ำมนต์
อ่า
ก็อันนี้จะเป็นอีก part หนึ่งเลยที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ซึ่งจะเป็น part ที่แบบดุเดือดเข้มข้นกว่าในโรงเรียนแน่นอนครับ
เป็นพี่ชายเฉยๆหรือเปล่าครับ
เป็นพี่ชายดี
พี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชาย
เป็นพี่ชายที่
take care ดีมาก
เอ็นดูใช่ครับ
เอ็นดูเกินพี่ชายไหม
ก็คือถ้าไม่มีผมเขาก็ไม่มีเขาอยู่ทุกวันนี้ประมาณเนี้ย
ใช่ใช่
<laughs> ให้ติดตามนะไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะครับที่มีเรื่องพันตูฝั่งนี้ก็มีเรื่องพันตูด้วยเหมือนกัน
ครับผมสวัสดีครับผมแฟรงค์ทัศนันนะครับรับบทเป็นอะตอมครับในเรื่องนี้ ก็คือตัวอะตอมเนี่ยจะเป็นคอยที่มาทำให้เขาเนี่ยหึงหวงกันแล้วก็เกิดความแบบว่าแสดงออก ทางด้านแบบอารมณ์ชัดเจนมากขึ้น ใช่ครับเป็นตัวเหมือนแบบจุดชนวนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาหึง
ไม่บอกไม่บอกครับไม่บอก
จบแล้วนะบอก
ถ้าไม่บอกก็ไม่จบแล้วนะ
แล้วก็มี
เล่น
เฮ้ย
เล่นไหมนะ
เอ๊ะ
ครับผม
ครับผมเอิร์ธณัฐวัฒน์นะครับก็ในเรื่องก็เป็นเฟิร์สครับ เฟิร์สก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นรุ่นน้องของพี่เจนที่สนิทกัน คือในทีมเราเนี่ย จะโดนยุบไงครับแล้วก็เลย พยายามทุกอย่างที่ก็ได้อยู่ต่อได้ และจริงๆนี่คือในทีมของเรามีผู้จัดการเป็นคนครับที่ ไม่สะดวก ก็คือพี่เอมี่กับพี่ชิน
ติดภารกิจ
ติดภารกิจเมื่อไหร่จะได้
ก็ต้องบอกเลยนะครับพอพี่ได้รับโจทย์จากทางวิวว่าต้องทำซีรีส์วายบาสเกตบอลเนี่ยคิดถึงคนเดียวเลยค่ะก็คือน้องมีนนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เลยพยายามบอกทางเสนอทางวิวไปว่าต้องเป็นคู่มีนปิงนะพี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้คู่เนี้ยพี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบการเล่นบาสอะกลัวจะไม่สมจริงเพราะฉะนั้นจริงๆไม่อยากทำงานเหนื่อยมากอะค่ะเพราะถ้าได้น้องมีนมาเนี่ยเรียกว่า
คุ้ม
คุ้มมากเพราะว่ามีนเนี่ยนอกจากจะตัวเองจะเล่นบาสแล้วนะฮะ
ต้อง
ยังต้องสอนบาสคนอื่นด้วยนะฮะต้องคอยดูแล ลูกทีมน้องๆอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็ต้องขอบคุณน้องมีนด้วยนะคะ ที่มาช่วยแบบเป็นทุกอย่างให้กองนี้แล้วจริงๆ
ยินดีมากครับยินดีมาก
คือคนอื่นเนี่ยเล่นเสร็จปุ๊บได้พักแต่น้องวีนเล่นเสร็จปุ๊บต้องอยู่โค้ชให้คนอื่นต่อ
ใช่ โค้ชให้น้องปิงต่อ ใช่ค่ะใช่ค่ะพอได้น้องมีนมาทำให้ซีรีส์เนี่ยการถ่ายทำเนี่ยง่ายขึ้น และตัวเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเราในการถ่ายทำได้ด้วยค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้มันเรื่องที่แบบเป็นคนเนิร์ดบาสนะครับต้องเป็นคนที่เชื่อในพลังของบาสจริงแล้วการที่ได้น้องมีนมาเล่นเนี่ยมันช่วยทำให้ shape energy หรือว่า shape บรรยากาศของคนที่แบบรักบาสจริงๆในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็ได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้น้องปิงก็เก่งบาสแล้วนะคะ ที่เป็นผู้จัดการทีมแล้วกันนะคะ
แต่งตัวมาเป็นลูกบาสคนนี้
ก็คือแน่ๆเลยนะครับว่าบาสเกตบอลที่อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่บาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยมนะคะไม่ใช่เรายังมีบาสเกตบอลที่อยู่นอกรั้วโรงเรียนอีกนะฮะจะเป็นอีกวงการหนึ่งซึ่งทางคุณริวนะฮะน้องมีนเนี่ยไป run วงการพนันบาสเกตบอลด้วย
อ่า
ซึ่งเราก็จะเห็นในตัวอย่างแล้วนะว่ามันจะมีแบบแข่งอยู่ในกรงกลางสายฝนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของฝั่งน้องมีนแล้วก็นะน้องน้ำมนต์เขาจะอยู่โลกนั้น
น้อง น้ำหมด
ส่วนฝั่งนี้ก็อยู่อีกโลกหนึ่งบาสโรงเรียนมัธยมปลายค่ะ
มีครับ
ว่าจบเรื่องแล้ว
ตอนนี้เราเล่าจบเรื่องหมดแล้วนะคะ
คือจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายมัธยมปลายแต่ว่าด้วยความที่เล่าเรื่องอีกโลกหนึ่งด้วยครับก็จะมี part ที่มีความมีทั้งความแซ่บความลุ้นระทึกอะไรต่างๆนานาครับก็ฝากติดตามครบรสแน่นอน
แต่ จริงๆแล้วถ้าเห็นจาก teaser แล้วก็ trailer เราจะเห็นว่าแซบไม่แซบอยู่ที่น้องมีนไม่เคยใส่เสื้อเลยนะคะ จริงๆก็
ฝ่าย costume บอกว่าทำงานง่ายมาก
นะครับเพราะว่าก่อนพอบอกเดี๋ยวจะมีฉากถอดเสื้อนะหันไปอีกทีน้องมีนหายไปแล้ว ก็จะไปปั๊มอยู่นะปั๊มอยู่ข้างๆฉากตรงนั้น
ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกันหมด
ใช่
ฝั่งนี้ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
อากาศมันร้อนครับเป็น part อากาศร้อนใช่
อากาศร้อนเนาะใช่
part แบบฝนตกอากาศร้อน
อืม ค่ะ
ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆฝากทุกคนด้วยนะครับ
เอาด้วยครับ
หนักใจไหม
อ๋อก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะเพราะแบบเหมือน ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับหมายถึงว่าก็อยากให้มันเป็นเข้ากับ character ด้วยเพราะ character เราก็ยังเด็กอยู่เราไม่ได้จำเป็นต้องแบบ
อืม
กล้ามเนื้อต้องดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตาม character ครับ
ครับ
คุณฟังไหม ผมผ่านตั้งแต่เรื่องแรกเลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ก็ซุ่มซ้อมเยอะครับผม ก็
เพราะจริงๆมัน ไม่ใช่นักบาสมาเนาะอันนี้ก็นักบอลนี่ก็นักบอล ใช่ไหมนี่ก็เตะบอล
อ๋อหมายถึงว่าซุ่มซ้อมนอกเรื่องอะไรเงี้ย อ๋อแบบฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ได้
อ๋อก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็นี่ไงผม
ทำงานหนัก เป็นหน้าที่เรา
ก็
ดุไหม
ไม่ดุครับไม่ดุครับไม่ดุก็
พี่มินดุไหม
สอนแล้วแบบว่า ได้แบบอะไรเนี่ยแบบทำได้อะได้ภาพสวยอะไร
แต่น้องแฟงต้องซ้อมนอกรอบก่อนมาเข้าค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับคือผมค่อนข้างซ้อม รอบนอกไปด้วยแบบว่าต้องไปหัดแบบว่าพื้นฐานบาสได้เลยพอไปในหน้าเซตปุ๊บก็จะมีพี่มีนคอยมาช่วยแบบว่าเฮ้ยท่านี้ต้องเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่มีนก็ด้วย หนึ่งคน ก็คือแบบคอยช่วยทุกคนในกอง
ผมก็เหมือนกันครับก็ไม่มีพื้นฐานบาสเลยก็ได้ที่มีคอยช่วยทำให้เวลา ขึ้น
ก็ด้วยความที่เหมือนพื้นฐานเป็นนักกีฬาแล้วด้วยแล้วยิ่งเป็นผู้ชายด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าสอนง่ายครับแล้วน้องแบบ enjoy ในการเล่นบาสกับมีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เท่ากันปะเท่ากันปะ
จริงจริงไหม
ให้คะแนนลำเอียงได้
ตอบอ่ะ อ่ะ ให้ใครดี ก็ถ้าสมมติว่าให้ถ้าชูดอะให้คนนี้ ให้ชูด
คือถ้าที่เห็นในหนังที่ต้องบอกต้องนิดนึงว่าเห็นในหนังที่ปิงชุดดีๆสวยๆไงนะคะเพราะว่าปิงเขาไม่ยอม
แล้วเรื่อง
ถ้าเขาชุดไม่ลงเขาจะไม่ยอมให้เลิกถ่าย
ใช่
เขาจะแบบ
จริงครับ
เขาอีกเขาอีกเขาอีกก็แบบปิงคะพี่แบบว่าจะเลิกกองนะขออีกขออีกเอาจนได้เอาจนได้ เขาไม่ยอมค่ะกลัวเดี๋ยวเขาชุดไม่สวย
ไม่ได้ยินจริง
ก็คงต้องฝากนะฮะการที่เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยจะดังได้จะปังได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักแสดงเล่นดีหรือว่า production ที่เต็มที่เราต้องฝากกำลังใจจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะว่าที่รู้นะคะว่าเราก็อยากให้ซีรีส์ของเราปังแต่มันจะปังได้มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันก็ต้องอยู่ที่ทุกคนด้วยก็ฝาก The Rebound Series นะเกมนี้เพื่อนายไปด้วยนะคะ
ครับ
จ้า
เป็นขออนุญาตเติมนิดนึงเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ของไทยนะครับที่ออกอากาศครั้ง week ละ2 EP ติดเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยนะครับ ก็คือจะได้ดูกัน week ละ2 EP เต็มอิ่มนะครับ
อิ่ม
6 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ที่เราจะได้มีความสุขกับ The Rebound Series ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ